ยากอะนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร ชยันติ
ดิฉันนางสาววิรดา มาศศรี
ดิฉันนางสาวสุรัสวดี มารักษา
วันนี้กลุ่มของพวกหนูจะออกมานำเสนอโครงงานเรื่องเตาอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
ขั้นตอนที่1นะคะนำสีดำทาที่ลังโฟม เนื่องจากสีดำมีความสามารถในการดูดแสงแดดได้ดี และทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่2นำไม้ไผ่2ลำมาวางไว้ด้านใดด้านหนึ่งของลังโฟมค่ะ ขั้นตอนที่3นำปี๊บทั้งสองซีกมาวางคว่ำลงบนไม้ไผ่ค่ะ ขั้นตอนที่4นำตะแกรงปิ้งย่างมาวางบนปี๊บ ขั้นตอนที่5นำฝาลังโฟมที่ติดกระจกแล้วมาปิดลังโฟมได้เลยค่ะ จากการทดลองผลปรากฏว่าปลาที่ตากแดดปกติเนื้อมีความชื้น ส่วนปลาที่ตากแดดโดยใช้เตาอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ปลาแห้งสนิทค่ะ
ยากอะนะ